ยินดีต้อนรับนักผจญภัยที่เดินทางมาไกล ช่วยบอกชื่อหน่อยได้ไหม
<sighs> สวัสดีเจ้าหนุ่มนัก
เอ๊ะ เจ้าคือนักผจญภัยน้องใหม่อย่างนั้นเหรอ ข้าชื่อวินนี่ ยินดีที่ได้รู้จัก
เจ้าอยากได้อุปกรณ์นักผจญภัยเหรอ ไม่มีปัญหา ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเอง
โอ้เจ้าหนุ่ม ทางผจญภัยจะไร้อาวุธได้อย่างไร อาวุธเทพสุดยอด จะเอาสักเล่มไหมล่ะ
นักผจญภัยที่มาที่หมู่บ้าน
ไม่ว่าจะตอนไหนจะต้องมี
เจ้าอยากได้อุปกรณ์นักผจญภัยเหรอ ไม่มีปัญหา
ว้าว ได้อุปกรณ์ใหม่ รีบใส่ดู อุปกรณ์ที่ใส่สามารถไปทำ quest ต่อเธอ
นักผจญภัย ขอเทพีรุ่งอรุณ
เอ๊ะ เจ้าสนใจสัตว์เลี้ยงนี้มากเหรอ อเลซ่ามอบให้ข้าเป็นของขวัญ มันเคยปกป้องข้าจากมารด้วยนะ
ข้ารู้สึกว่าพลังของเจ้าบริสุทธิ์มาก พวกสัตว์ตัวเล็กๆคงชอบเจ้ามาก
โอ้ยไม่ได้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  ข้ายังต้องล็อกคลังอีกหลายชั้นนะ
เบาหน่อย รอค่ำก่อนเราค่อยลงมือ
โอ้เจ้าหนุ่ม ทางผจญภัยจะไร้อาวุธได้อย่างไร อาวุธเทพสุดยอด จะเอาสักเล่มไหมล่ะ
การเทรนช่วยสัตว์เลี้ยงของนักผจญภัยได้ เป็นเรื่องเดียวที่คนไม่ถนัดรบอย่างข้าทำได้
เจ้าหนุ่มดูทัศนียภาพด้านหน้านั่นสิ เจ้านึกถึงอะไร ต่อให้ยุ่งแค่ไหน อย่าลืมหยุดพักและชมทัศนียภาพรอบโลก
เจ้าเห็ดขยับแล้ว อ้าวนักผจญภัย
น่าแปลกจัง ผิดพลาดตรงไหนเนี่ย โอ้ยช่างเถอะ เปลี่ยนมาในกลุ่มทดลองดีกว่า
หากงานเกิดผิดพลาด อเลสซ่าคงต้องโกรธ เธอเห็นไข่ของสัตว์เลี้ยงสำคัญกว่าชีวิตอีก
มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อการวิจัย โดยเฉพาะกับราชาสมุนไพรอย่างข้า
อ่อนน้อมถ่อมตนไม่กลัวการเสียสละ ถ้าอยากเป็นอัศวินมังกรจะขาดคุณสมบัติเหล่า
ออกเดินทางกันเถอะ นักผจญภัย ขอให้ระหว่างทางเจ้ามีแต่สีสัน ข้าจะขอพรให้เจ้านะ
หุบเขารุ่งอรุณมีมารเต็มไปหมด นักผจญภัยอย่างเจ้าไร้อาวุธมาที่นี่ทำไม เจ้าเอาชนะมันเหล่านั้นได้อะ ไม่เลวเลยทีเดียว
พี่สาว เจ้าอยู่ไหนอ่ะ ที่นี่มีแต่มารร้าย
ทางข้างหน้าอันตรายมาก เจ้าต้องระวังตัวไว้ด้วย
เอ๊ะ เอมี่ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
น่ารังเกียจมาก มารพวกนี้ไม่รู้จักจบสิ้นจริงๆ
ช่วงนี้มาในหุบเขารุ่งอรุณเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ข้าจะตัดฟืนก็กลัวจนตัวสั่นงันงก
ทางข้างหน้าอันตรายมาก เจ้าต้องระวังตัวไว้ด้วย
ท้าทายบทที่1ด่านอาวุธเทพได้แล้ว สำเร็จ quest หลักสามารถเก็บอาวุธเทพมากมายผ่านด่านจะได้อาวุธเทพฆ่ามอนหินเซนไททันพิฆาตมอนเป็นฝูง
นักผจญภัยจอมแกร่งโปรดช่วยเราฆ่าศัตรูด้วย
อ๋อ นักผจญภัย เจอกันอีกแล้วนะ ท่าทางของเจ้าทำให้ข้านึกถึงอัศวินรุ่งอรุณ เจ้าพอจะรู้เรื่องเขาไหม มีเรื่องอะไรที่ข้าพอช่วยได้ไหม
ข้าคือเบรุตนักผจญภัยผู้กล้าโปรดรับการขอบคุณจากข้า
ทางข้างหน้าอันตรายมาก เจ้าต้องระวังตัวไว้ด้วย ทำไมมาเอาตอนนี้ข้าโมโหแล้วนะ
กล้ามาหยามถึงในถิ่นข้าคงไม่อยากตายดีแล้ว
นักผจญภัยจอมแกร่งโปรดช่วยเราฆ่าศัตรูด้วย
สวัสดีนักผจญภัยผู้กล้า เจ้าเคยได้ยินคำทำนายของเทพีรุ่งอรุณไหม
ได้ยินว่าอัศวินมังกรจะมาโค่นมารก่อนที่นี่จะเป็นสนามศึกเรารีบออกไปกันเถอะ
ขอบใจเจ้ามากนักผจญภัยช่วยได้มากจริงๆขอบใจเจ้ามากนักผจญภัยช่วยได้มากจริงๆนักผจญภัยท่านนี้โปรดรอก่อนน่ารังเกียจมากหมานพวกนี้ไม่รู้จักจบสิ้นจริงๆ
ยินดีที่ได้พบ ข้าคือซีเรียอัศวินมังกรจากกลุ่มอัศวินปีกมังกร
เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ยินดีต้อนรับนักผจญภัยผู้มาเยือน
พักนี้นักผจญภัยอย่างเจ้าได้เพิ่มขึ้นมากเลย
เจ้าคือนักผจญภัยที่จะสมัครอัศวินมังกรอย่างนั้นสินะ
ข้าคือซิดช่างฝีมืออันดับหนึ่งของวัง
เปิดเป้ คลิกแยก แยกอุปกรณ์ จะได้แก่นอุปกรณ์นำมาตีบวกอุปกรณ์ได้นะ ทำ quest ต่อเถอะ
อยากอัปเกรดอุปกรณ์ให้แกร่ง
คลิกอัปเกรด แก่นที่ได้จากการแยกอุปกรณ์ ตีบวกอาวุธเทพ จะเพิ่มทำ quest ต่อเถอะ
จะเป็นอัศวินมังกรต้องได้รับการยอมรับจากข้า เจ้าพร้อมที่จะเข้ารับการทดสอบหรือยัง
เจ้าอยากเข้ากลุ่มฝึกฝนของอัศวินมังกรเหรอ ดี งั้นจงแสดงความสามารถทั้งหมดของเจ้า ไม่เสียทีที่ซีเรียแนะนำมา แข็งแกร่งมาก
ฝีมือของเจ้าไม่เลว
ผ่านการฝึกฝนได้อย่างเร็ว ข้าดูเจ้าไม่ผิดจริงๆ
คลิกที่นี่สามารถดูเกมนี้เล่นยังไงนะสำเร็จ quest ฝึกอัศวินจะได้ EXP มากมายทางเลือกของการอัพเลเวล
ทำไมเหรอหากไม่มีธุระพิเศษอะไรอย่ามาหาข้าอีก อัศวินหนุ่มมีอะไรที่ข้าช่วยได้ไหม ขอแสงแห่งเทพีรุ่งอรุณคุ้มครองเรา
ไข่มังกรใกล้ฟักเป็นตัวแล้วคลิกช่วยมังกรน้อยออกจากไข่กัน
อ่อนน้อมถ่อมตนไม่กลัวการเสียสละถ้าอยากเป็นอัศวินมังกรจะขาดคุณสม
หัวหน้าอัศวินได้ให้คริสตัลมังกรรีบคริสตัลมังกรเป็นวัสดุไปดูวิธีทำให้ได้คริสตัลมังกร
อย่าลืมการฝึกฝนรายวันของอัศวินมังกรนะ
คลิกที่นี่ สำเร็จ quest ฝึกอัศวินจะได้ EXP มากมายทางเลือกของการอัพเลเวล คลิกด่าน หอมารมังกรผลิตคริสตัลมังกรนำมาฝึกมังกรได้ คลิกอัปเกรด หอมารมังกร ผลิตคริสตัลการเลี้ยงสามารถอัพเลเวลมังเลี้ยงอีกครั้ง ขั้น 11 สามารถพัฒนาเป็นมังกรพ่นไฟได้นะ
ฝีมือของเจ้าไม่เลว
พิธีแต่งตั้งกำลังเริ่ม รีบไปพบท่านสังฆราชเถอะ
อัศวินมังกรหนุ่ม ขอบคุณที่ขัดขวางแผนชั่วของไทย ไม่อย่างนั้นไม่อยากจะคิด
มาทดลองสิทธิพิเศษ VIP กัน เป็น VIP จะได้รับโบนัส EXP มากมาย รีบไปลองสิ
อัศวินเมืองหลวงน้อมรับใช้ท่าน
คุณมี quest รอง สามารถรับได้นะ
ทางข้างหน้าอันตรายมาก เจ้าต้องระวังตัวไว้ด้วย
คลิกหลอมดูสิ คลิกตีบวก
โอ้ระวัง ข้างหน้ามีมาร
เจ้าไม่เลวเลยนี่นา ข้าจะฝืนใจชมเจ้าหน่อยก็ได้
แผนการเติบโตเริ่มแล้ว สำเร็จ quest ของวันทั้งหมดทำ quest ต่อเถอะ
มีเรื่องอะไรที่ข้าพอช่วยได้ไหม คงมีสักวันข้าต้องฆ่ามารเหล่านี้ให้สิ้นซาก
คลิกด่าน คลิกด่าน EXP ด่าน EXP จะได้ EXP มากมาย ทางเลือกของการอัพเลเวล